อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชา เป็นคลิปเปิดแบ่งปันปู่เจ้าสมิงพราย ไม้พยุงแกะรุ่นแรก หลวงปู่แก้วสุทธิญาโณ วัดแก่งดินสอจังหวัดปราจีนบุรี คลิปก่อนหน้านี้เราเป็นคลิปเปิดสั่งจองไปแล้วนะครับ รายละเอียดการปลุกเสกเราแจ้งไว้ที่คลิปเปิดสั่งจองแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูรายละเอียดขององค์พระกันนะครับ ความเชื่อเกี่ยวกับไม้พยุง ไม้พยุงเป็นไม้มงคล ช่วยพยุงค้ำจุนฐานะ การเงินการงานให้มั่นคง การพยุงฐานะให้ดีขึ้น ช่วยพยุงให้โชคดีมีชัย ช่วยทำให้ชีวิตไม่ตกต่ำ ที่ซองจะเป็นซองทึบสีแดงแบบนี้นะครับ ซองทึบสีแดง ไปลุ้นเลขโค้ดกันนะครับ เป็นไม้พยุงแกะรุ่นแรก ปู่เจ้าสมิงพรายไม้พยุงแกะ กว้าง ฐานกว้าง 2 เซน สูง 3.5 เซน เป็นปู่เจ้าสมิงพรายไม้พยุงแกะรุ่นแรกของหลวงปู่แก้ว ดูแล้วแบบศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังมากนะครับ รายละเอียดการแกะนี่ชัดเจน บริเวณฐานจะเขียนว่าหลวงปู่แก้ว ก็เป็นรูปปู่เจ้าสมิงพราย เป็นปู่ฤาษีแต่หน้าเป็นเสือนะครับ ปู่เจ้าสมิงพราย ท่านเก่งมากนะครับวิชาอาคม เก่งในทุกๆด้านเลย ทางด้านเสน่ห์เมตตานะครับ อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหลังนี้จะมีเขียนปีพ.ศ. 2567 อยู่ด้านหลังบริเวณฐาน ด้านข้าง รายละเอียดการแกะนี่สวยงามมากนะครับ ใต้ฐานจะเป็นเลขโค้ดไทยอยู่นะครับ สร้างจำนวน 200 ตน ก็จะมีตั้งแต่เลข 1 จนถึง 200 เลขโค้ดอยู่ใต้ฐาน เราให้บูชาอยู่ที่องค์ละ 350 บาท ถ้าเอา 3 องค์คิด 1,000 บาท 1 องค์หรือว่า 1 ตนนะครับ ปกติเขาจะเรียกเป็นตน หรือสี 1 ตน 1 ตน 350 บาท ถ้าเอา 3 ตน 1,000 บาท มีบริการเก็บเงินปลายทาง รายละเอียดการแกะนี่ สุดยอด แกะได้สวยงามมากนะครับ องค์จริงนี่สวยมากใครได้ไปนี่ถูกใจทุกคนนะครับ ปู่เจ้าสมิงพราย ไม้พยุงแกะ ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายทีเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ